สวัสดีครับ ผมชื่อแนท ใครๆก็ว่าผมโง่ ผมก็โง่จริงๆแหละครับ เพราะผมไม่ตั้งใจเรียน โรงเรียนนั่นเหรอครับ เฮ้อ ผมเคยเข้าที่ไหน สุดท้ายผมก็อ่านหนังสือไม่ออกครับ ต่อมามีครูท่านหนึ่ง เห็นถึงปัญหาของผม ท่านจึงหาวิธีการสอนที่ทำให้ผมสามารถอ่านออกเขียนได้ โดยใช้วิธีการดังต่อไปนี้ครับ กระบวนการ 6 ขั้นนี้นอกจากจะทำให้ผมอ่านออกและเขียนได้แล้ว ยังทำให้ผมได้ฝึกตนเองในเรื่องระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ความขยัน และผมมีความภาคภูมิใจในความสำเร็จของผมมากครับ